5 4 3 2สวัสดีหน่อยไหมล่ะ
เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้ speech เลย
ไม่ก็เขาทำแบบนี้
เขายังไม่
เขายังไม่ได้พูดเลย
พูดแล้วใช่ป่ะ
ยัง
เขาพูดอย่างนี้สปีด
โอ้ย
เขากลัวไม่ทัน
หูแววหูแวว
wrap up งานคอนเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างฝั่งนี้
สนุกค่ะสนุกดีตื่นเต้น
ก็เต้นเผื่อใครหลายๆคน
มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่เราคาดไม่ถึง
เหตุการณ์นั้นบนเวทีที่มึงแย่งซีนอีนิวทำให้อีนิวหลุดโฟกัสไปเลยเป็นอะไรมึงคิดมาแล้วใช่ไหมอีเป้ย
เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคือวันนั้นเนี่ยด้วยพลังเสียงของดิฉันที่ค่อนข้างที่จะดีมากอีเป้ยก็เลยไม่รู้ว่าทำยังไงดีที่จะได้แสงสปอตไลท์ตรงนั้นเพราะว่าซีนของดิฉันใหญ่มากตอนเปิดตัวนะคะอีเป้ยก็เลยคิดในหัวว่าแบบกูไม่รูดซิปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดกูหลุดขึ้นมาเนี่ยทุกคนจะต้องมองกู
แต่ว่าตอน
นี่มันนะ
ป่าหนูไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยนะแม่
ย้อนอันนั้นเป็นเรื่องที่ผ่านมาแต่ว่าตอนนี้ก็คือเทศกาลสงกรานต์หลังจากสงกรานต์เอ้ยปีนี้เขาให้เล่นกันทั้งเดือน
บ้า
ใช่ถึงวันที่ 21 เมษายน
แล้วฝนดูเปียกหรือยัง
ก็ ไปพร้อมกัน
อ้าวมุกตาลมุกตาลทำอะไรไม่ได้จีก่อนเลยก็เป็นอย่างนี้พี่นิวหนูเห็นสังเกตหลายรอบแล้ว
จริงจริง
เป้ยแต่เวลาเขาเล่นมึงก็ย้อนกลับมาหากูมึงก็ตันเหมือนกันค่ะ
มึงเปิดกูปิดให้ตลอด
ไม่มี
ชงหวานๆสวยๆเลย
ไม่มีค่ะ วันนี้มีตัวแม่ที่เล่นสงกรานต์มาแบบสับ
จริง
สุดๆเขาเปียกยัง
เปียกแล้วให้เรียกเขามาเถอะเขาเปียกแล้ว
คุณ
เจ๊ตุ้มเจ๊ตุ้ม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพัมกินค่ะ
ได้ดูเทปเพื่อนๆของแก๊ง
ดูสนุกมาก
แล้ววันนี้แกกะจะเถียงทันไหม
น่าจะสู้ได้อยู่
มึงคิดว่าใครเป็นโตตรงเนี้ยแบบสุดๆไปเลย
ก็มีอยู่หลายคนอยู่
ก็มีอยู่เพราะฉะนั้นคือพัมกินมาแบบนี้นะหัวข้อของเราได้แก่ขาหมูหรือ
ต้มยำต้มยำ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หัวข้อวันนี้ก็คือเผ่านมงูหรือแปลงเพศเดี๋ยวให้เราหลับตาแล้วเราชี้ดีกว่าว่าลักษณะแบบเนี้ยยังไม่ได้ผ่าแน่ๆนะ1 2 3อันนี้คือไม่ได้ผ่านะลืมตาลืมตา
ลืมตา
ไม่ได้ผ่าไม่ได้ผ่า
ตรงนี้คือไม่ได้ผ่า
ไม่ได้ผ่าอยู่
ไม่ได้ผ่าเพราะว่าอะไรดูลักษณะเนี่ยเรายังไม่ได้ผ่า
ไม่ได้ผ่าแบบไม่ได้อ่ะ
ไหลเป็นไงไหลเป็นไง
ไหลเบลอเลย
ผิวพรรณนะผิวพรรณ
ก้านอยู่
ก้านมากมีหลุมสิว
จริง
และอีกอันหนึ่งคือแปลงเพศแน่ๆ
ให้ชี้ได้ไหม
2 3ชี้ค่ะ ลืมตาก่อนอุ้ยตายแล้ว
แต่ฮอร์โมนเพศ
ไม่คือเอาจริงอันนี้หน่อยนะคือแบบคือทุกคนอ่ะชอบแบบว่าเอ้ยกูแปลงแล้วแปลงแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วกูมีจริงนะกูมีจริงนะ
วันนี้กูอยากรู้ว่าพวกมึงถ้าเลือกได้นะอ่ะนมงูฝั่งนี้กับแปลงเพศฝั่งนี้อ่ะ
หนู I love นมงู
นมงู
อันนี้คือเผ่านมงู
นมงูหัวหน้าเผ่า
หัวหน้าเผ่า
เผ่ากินคน
ไม่ใช่เผ่ากินคนนี่เผ่ากิน
อ่ะได้วันนี้นะคะเรามาในหัวข้อนะคะแปลงเพศหรือเผ่านมงูไป อ่ะแหละก่อนที่เราจะไปเริ่มราวแรกกันนะคะดิฉันขอฟังประสบการณ์ทั้งสองฝั่งก่อนขอฟังฝั่งนี้ก่อน
สิ่งที่ผ่านมาแล้วมันก็คือเสริมสร้างความมั่นใจให้เราใช้ชีวิตผู้หญิงได้มั่นใจขึ้นไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวใส่เสื้อผ้าชุดว่ายน้ำนู่นนี่นั่นอย่าลืมนะสังคมสมัยก่อนที่เราแปลงเพศเนี่ยมันถูกยอมรับถ้าสมมุติย้อนไปแบบประมาณแบบ10 ปีที่แล้วอะการเป็นเผ่านมงูอาจจะค่อนข้างใหม่แต่ตอนนี้มันก็มีข้อดีคือมันแบบติดเทรนไง ยุคเกิดเราอยู่แบบเราแก่แล้วไงสมัยก่อนมันก็ฮิตการแบบว่าเนียนนีแปลงเพศอะไรอย่างงี้
อีเป้ยมีประสบการณ์อะไรไหมที่
นี่ชอบนะรู้สึกว่ากระเทยที่แปลงเพศแล้วกับกระเทยที่เขายังไม่ได้แปลงนมงูเนี่ยเขา inner อ่ะมันมีความเป็นผู้หญิงมากกว่า
หรอมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นทรงไหน
มันจะท่วงท่ามันจะเขาเรียกว่าออนแอนแบบดูละมุนอะเลยลองสังเกตนะว่าแบบสมมติว่าโตมากับรุ่นน้องที่ยังเป็นเกย์อยู่เลยแล้วพัฒนามาเป็นกระเทยอะพอแปลงแล้วสวยขึ้นนะ
ประสบการณ์ของฝั่งนี้มั่ง
คือฝั่งมีนมมีงูหนู happy ในการได้ช่วยตัวเองทุกวัน มัน happy
แล้วพี่ happy ป่ะ
ใช่ใช่
คือข้อดีของการมีนมมีงูเนี่ยหนึ่งเรามีสติตลอดเวลาสองยกของอะไรมันแข็งแรงแต่สามเราก็ยังเหมือนเป็นผู้หญิงอยู่ด้วยอันนี้มันแบบไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
อันนี้ประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบนี้
ชอบแล้วชอบมีนมมีงูแล้วผู้ชายก็ชอบด้วยบางคน ดูดนมปุ๊บลงดูงูลงดูงู
ของคุณประสบการณ์
คือของดิฉันเนี่ยค่ะจะมองในเรื่องของการ educate ในเรื่องของ sexual disto hesto milo sexual harassment เนี่ยค่ะที่ฉันมองว่าปัจจุบันนี้มีการศึกษาในเรื่องของเข้าใจในขอบเขตของความหลากหลายทางเพศมากขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เรามีนมงูเนี่ยปัจจุบันนี้ก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่เป็นปัญหาในการใช้ชีวิตเลยไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการแต่งตัวหรือการที่เราจะมีคู่ครองหรือเรื่องเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเรื่องปกติ
งั้นขอฟังราวแรกไปค่ะราวแรกเริ่ม
ข้อดีของเผ่านมงูก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้เรามีสติสัมปชัญญะตลอดเวลาเพื่อนหนูแปลงเพศไปดูหนังตลกนั่งร้องไห้ไปแล้วครึ่งเรื่อง
อารมณ์มันสวิงเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ชายมาตั้งแต่เกิดอยู่ๆเราโดนตัดฮอร์โมนเพศชายออกไปการปรับตัวของร่างกายมันไม่ทัน
แล้วก็โวยวายโวยวายโวยวายอยู่ปุ๊บหันมาขำกับเราแล้วอุ๊ยปรับตัวไม่ถูก
เพื่อมึงเป็นบ้าปะเนี่ยเพื่อมึงเป็นบ้าปะเนี่ย
ทำไมถึงรู้สึกว่ามันเป็นข้อดีที่เรายังเก็บอันนั้นไว้อยู่
มันก็รู้สึกว่าตอนนี้เรามีความสุขกับอีดุนนี้ของเรางูของเราแฟนเราก็ชอบเพื่อนแฟนเราก็ชอบหลายๆคนเก้งก็ชอบคือโลกมันเไปกันใหญ่แล้วเราจะมาแบบตัดไม่ได้เราต้องเก็บเอาไว้
อ่ะข้อดีมีอะไรอีกคุณเสริมไหมคะ
ก็ในเรื่องของฉันก็คืออาจจะเป็นเรื่องของความสุขทางเพศและการที่สามารถถึงจุด orgasm ได้ แล้วก็อย่างที่เรื่องของฮอร์โมนก็คือไม่จำเป็นเพราะว่าการ take ฮอร์โมนเนี่ยในระยะยาวมันก็ส่งผลต่อร่างกายในหลาย ๆ มิติเหมือนกันว่าจะเป็นด้านของกระดูก
ใช่
เป็นภาษาอังกฤษพูดว่า
bone
อย่า
แล้วก็ทางด้านของฮอร์โมน
ภาษาอังกฤษพูดว่า
ฮอร์โมนฮอร์โมน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชาวต่างชาติหรือพวก Western เนี่ยคือเขาก็ไม่ได้มาสนใจในเรื่องของเราจะมีอะไรแต่บางคนการที่เรามีงูเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ Amazing
สมมติชาวต่างชาติมาเนี่ยเขากำลังนวลเราก็เห็นแล้วว่าทรงเนี่ยผู้หญิงแน่ละนมมาละนมมาเสร็จตึงตึงตึงโป๊ะ
ก็โดนลุมเตะก็โดนลุมเตะ
แต่มันบอกได้
บอกได้
ว่าฉันคือฉันมีนะ
คุณมีเหตุการณ์ไหมคะ
อีกะทิอยู่ที่ญี่ปุ่นนัวกันเลยตุ้งผู้ชายดูดนมผู้ชายหล่อมากกะทิเสี่ยวปึ้ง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 ผู้ชายล้วงปึ้งเข้าไปเจองูพากลับบ้านเลยค่ะผู้ชายเสิร์ฟกะทิเกาหลีแบบอุ้ยงูไทยแลนด์เลิศเจ้าแม่นาคีปังเจ้าแม่นาคีปัง ก้มลงกราบการบูชาขอหวยขออะไรท่วม
อันนี้คือข้อดีนะคะของเผ่านมงูอ่ะมาฟังข้อดีของเผ่าแปลงเพศมั่ง
ปลาอีโมต่อกันเถอะปลาอีโมต่อกันเถอะ
ไม่อันนี้เกริ่นก่อนถ้าสมมติว่า ถ้าย้อนเวลาได้เราอาจจะอยากลองใช้ก็ได้
กูว่ามันเป็นตามเทรนด์
ใช่เทรนด์10 ปีที่แล้วอะพอมันเจอผู้ชาย first impression อะมันเกิดคำถามเว้ยว่าแปลงเพศหรือยังเพราะว่าตอนนั้นน่ะ target group ของกระเทยอะคนอะเขาชอบมีมากกว่ามีงูแต่ยุคสมัยเนี้ยมันเปลี่ยนผันกับอีกอย่างหนึ่งแล้ว
และความเสี่ยวของเราหรือความอะไรของเราที่เขายกตัวอย่างข้อดีของเขาคือเขาบอกว่าเขา fulfill มากกว่า 100%
นี่เขาบอกว่าเวลาเสร็จเนี่ยเสร็จได้8 ทีเลยนะ
แต่คุณทำให้ดูหน่อยได้ไหม
ไป
ไม่เขาบอกว่าเขาได้8 ทีของคุณมีได้8 ทีป่ะ
17 17 ที
ยังไงไม่เห็นแสดงให้ดูหน่อย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ15 16 17
แล้วเขาบอกว่า love การช่วยตัวเอง
ของเราช่วยตัวเองได้ไหม
ช่ำช่ำ
อุ้ยโมงมากเห็นหน้าสวยๆอย่างเงี้ยติ้วหรอ
มันสามารถโลกสวยด้วยมือเราได้เหมือนกัน
อ๋อคือคุณก็ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอีดอกอย่าไปเชื่อโบราณมากว่าผ่ามาแล้วจะเสร็จไม่ได้มันเสร็จช่ำ
ไม่ฟรีนะคะถ้าจะต้องใส่ชุดไว้นงไว้นางเขาตรงเขาแตบนะคะเจ็บนะคะคือไม่ต้องแปะอะไรเลย
ประสบการณ์
ไม่ต้องแปะเลยเลยใส่บิกินี่ได้เลย
ปีแรกๆไม่ได้ผ่าแล้วต้องทำกิจกรรมก็ต้องแท็บใส่ชุดไว้นะมึงแท็บไป6 ชั่วโมงไมเกรนแดกเพราะไข่ดัน ปวดไข่มากแท็บเสร็จปุ๊บมึงนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะคะนั่งมอไซค์ว่าอะไร
ไหลคุย
ใช่ไหลคุยมาอยู่ตรงนี้ ไหลคุยมาอยู่ตรงนี้ มันปวดไข่อีดอกนั่งไขว่ห้างก็ลำบากเพราะอะไร ไข่กองมาถูกขาข้างบนที่เราไข่เนี่ย
ไข่ก๊อกไข่ก๊อกนั่งยังไงอ่ะนั่งมอไซค์คุณนั่งยังไงอ่ะปกติ
แต่ก่อนเราแท็บใช่ปะไข่เราก็จะอยู่ตรงแถวรูทเวลถ้านั่งธรรมดาคือนั่งทับไข่ไม่ได้เราต้องนั่งหงายเงี้ย หรือไม่ถ้านั่งไข่ห้างก็ต้องนั่งอย่างนี้เลยให้ไข่มันออกมาทางนี้ให้ไข่มันออกมาทางนี้
เห็นบ้าเห็นบ้า
แต่
แต่ว่าเรื่องการแตบมันจะไม่เจ็บมันจะไม่เกิดขึ้นถูกไหมถ้าข้อดี
ใช่มันปวดไข่
แล้วคุณจะฉี่ยังไงอะปกติอะ
ไม่ถ้าสมมติใช้ชีวิตประจำวันอะเทคนิคการแท็บก็คือต้องใส่กางเกงในผู้หญิงที่มันรัด
อ๋อ
เทคนิคการแท็บนะคะ
มาแล้ว
แต่เทคนิคของกระเทยจริงๆเขาอย่างนี้ค่ะ ปาดดึงให้สุด
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนเพราะว่าทางเวของเขาเขาก็ดีของเขาแต่เราก็ดีของเราเราแบบเราเลือกเองไง feel เราว่าก็
เราอยาก feel นี้
ราวสองนะคะข้อเสียของแต่ละฝั่งไปค่ะ
เหม็นมาก
ยัง
ยังไง
เหม็นมากหนูมีเพื่อนแปลงแล้วอยู่หอเดียวกันเมื่อก่อนเหม็นห้องเหม็นเป็นแบบโรงงานตักปลาเค็มอะและอีเพื่อนนอนอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แล้วพัดลมกอกหนูอุ้ยใครสั่งพิซซ่าหน้าปลาเค็มหน้าอะไรมาปะ คือเหม็นมาก
มันไม่ได้เลย
เราไม่ชอบเข้าห้องน้ำเยี่ยวชอบไปนั่งเยี่ยวข้างรถข้างอะไรโชว์
คุณกำลังจะสื่อสารว่าไอ้ข้อเสียของเขาคือพอมีปุ๊บเขาจะไม่ระแวง
ไม่ระแวง
ไม่ระแวงระวัง
ไม่มันก็จะมั่นเกินไปไม่เคยเห็นไหมเหตุการณ์ล่าสุดสุขุมวิท11ชาวต่างชาติบอกว่าฉันทำนี่แล้ว
อยู่1 2และ
ยูบอกว่าฝั่งเรามีงูฝั่งเขาผ่ามาแล้วเนี่ยคือการผ่ามั่นใจได้แต่อย่ามั่นเกิน
ใช่ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของฝั่งตรงนี้ฉันคิดว่าการหลังจากการผ่าตัดแปลงเพศนั้นมันดูแลค่อนข้างที่จะยากหนึ่งมันต้องมีการแยงโมต้องเอาแท่งแก้วอันใหญ่ๆ
เราเคยได้ยินเสียงอีโมร้องตอนแยงแล้วมันร้องไง คือมันจะมีความอันตราย
มันต้องแยงต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องการแปลงเพศถ้าไม่แยงอ่ะรูมันจะค่อยๆตันค่อยๆตันค่อยๆตัน
แล้วข้อเสียมันมีอะไรอีกความที่แบบพอเขาเป็นชะนีแล้ว
บางคนในช่องคลอดมีขนขึ้นมาค่ะ เพราะมันคือหนังไข่คุณแม่
แล้วผู้ชายบอกว่าอะไร
ผู้ชายบอกว่าว้าวสบายเลยไม่ต้องใส่ขอบตาแพะไม่ต้องใส่ขอบตาแพะ เธอติดขอบตาแพะข้างในช่องเธอเลย มันมหัศจรรย์มากคือขอบตาแพะไม่ต้องเข้าไปค้างแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะอ่อนที่ไหนอะอ่อนที่ไหนอะ
ข้อเสียของเขามีอะไรอีกไหม
ค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายสูง
เพราะว่าบางทีหมอปัจจุบันนะผ่าตัดแปลงเพศอ่ะ500,000 600,000
เราสามารถ
10 ล้าน
ของ
50 ล้านอ่ะ
แล้วก่อนนี่พีกว่านั้นก่อนแปลงหมอบอกว่าห้ามช่วยตัวเองกี่เดือนนะพี่โม
ก็หลาย
เพื่อนหนูกำลังจะแปลงแล้วอะอุ้ยทิ้งท้ายว่ะปุ้งปุ้งเฉลยแปลงไม่ได้แปลงเพราะว่าชอบชักเพราะว่าชอบชัก
ไม่อะแล้วสมมติว่าถ้าเราเขาทำของเรามาเราสามารถบอกเขาได้ป่าวว่าอยากได้หน้าตาแบบไหนคุณอยากได้หน้าตาแบบไหนนะตอนที่คุณอยากได้ช่องคลอดอ่ะ
ก็อยากได้มาของเด็กค่ะก็ได้มาในนิ้วครึ่ง
ไม่แต่ แต่ไม่ได้บอกว่าเป็นเด็กที่เป็นมนุษย์หมอทำเป็นเต่าเด็กอ่ะ
ข้อเสียของฝั่งเผ่านมงูบ้าง
ปลาอีโมต่อปลาอีโมต่อ
เรื่องหนึ่งคือสติ
เพราะว่าเขาต้องกินยาคุมลดกรดฮอร์โมนไว้ถูกไหม
ใช่พี่ฝนลืมพูดเรื่องนี้ไปได้ยังไง
เรื่องเผ่านมงูเนี่ยบางคนอ่ะไม่ใช้งูแต่ว่าก็ยังอยากเก็บงู
ใช่
ก็คือใช้รูตู้อย่างเดียวแต่ก็ใช้ฮอร์โมน
ใช่แล้วมันจะทำให้เป็นยังไง
ก็เหลอแอะ
เราทำยังไงตอนเวลาเขาเดินอะสมมตินี่คือในกรณีของอีนิวอองยาคุม
ดูดม้ามาไม่ได้ดูดม้ามาไม่ได้อีสัตว์ ไม่ได้อองยาคุมแล้วนะกูว่าไปสอนอเถอะไป
เดี๋ยวทำให้ดูไงเอายาคุมแม่เป็นอย่างนี้จริง
เจอเจ๊ติ๋มข้าวแกงบางลำพู
เจ๊
สันนิบาตแล้วแหละสันนิบาตแล้วแหละ
แล้วปฏิกิริยาคนที่ผ่านมาแล้วฮอร์โมนเราสวิงอยู่ นั่นหนาวหนาว อยู่
ลูกพูดได้ไหมลูกพูดได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต่อไปโต้ไฟแลบนะ มายังไงฝั่งนู้น
มันแล้วแต่
มันทางเยอะ
แล้วไปวิ่งแข่งกันไหมล่ะรอบสนามได้กี่รอบ
ไม่มีแรง
รอบเดียวเดินแอะแล้วดมยาแล้ว
น้ำลายไหลมึงยังไม่ต้องวิ่งเดินให้ครบ3ชั้นก่อนมึงก็เหนื่อยแล้วเดินให้ครบ3ชั้นก่อนมึงก็เหนื่อยแล้ว
ไม่กูจะบอกเลยนะคนผ่ามาศูนย์ถ่วงมันไม่ดีวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งอย่างเงี้ย
พี่ดอกน้ำอันนั้นน้ำในหูไม่เท่ากันอีแต่ไม่ใช่น้ำใน
จะปิดรายการมึงวิ่งแข่งกับกูไหมล่ะ เอาไหมล่ะ
อ่ะทำไมเขาบอกว่าเราไม่ค่อยมีแรงเขามีแรงเยอะกว่า
เราเป็นผู้หญิงไง
อ๋อ
กูก็เป็นผู้หญิงที่มีแรง
เรามีแรงมีสติค่ะ
เขาบอกว่าผิวของพวกคุณมันจะกล้านมันจะแบบมีความเป็น body
ดูได้ค่ะดูได้ค่ะนู่นค่ะผิวก้านค่ะหน้าเป็นหลุมสิวค่ะ
จริง
ผิวคล้ำค่ะ
แล้วเนี่ย
ลูกผมแสกข้างค่ะ
ใช่ปุ๊บมันเหมือนหมานอนไปมันจะอ้วนแล้วใส่ชุดดำอะไรอ่ะ
จริง
เขาบอกว่าพวกคุณมันแบบว่าไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่นี่อยากตอบนี่พูดแล้วไงไม่นี่อยากตอบนี่พูดแล้วไง
ไม่แล้ววันใดวันนี้ที่จะตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ขึ้นมาตอนอายุ25บวชไม่ได้ค่ะ
ไม่อยากบวชค่ะอีดอก
อ้าวก็ต้องบวชค่ะเป็น
ไม่บวชค่ะกูบวชชีค่ะทำไมอ่ะ
แล้วอย่างฝั่งเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเปิดมาแล้วใหญ่กว่าผู้ชายเราเป็นไงอ่ะ
ก็เซอร์ไพรส์
ผู้ชายเขาเสีย self
ไม่เสีย
ไม่เสีย
ผู้ชายชอบเลยเสร็จพร้อมผู้ชายผู้ชายฟินนะคะอันนี้
ก็เสร็จพอผู้ชาย
เสร็จก่อนเสร็จหลายรอบเกินพี่โม ไม่นอนอีกผู้ชายอุ้ยอะไรเป็นไรอะช็อกหรือเปล่าโทรเรียกเราโรงพยาบาลอีก
มึงเสร็จก็แย่ค่ะอีควายเสร็จที12รอบ
ไม่แต่มันก็ทีเดียว
เสร็จยังไงยังไงล่ะ
พูดไปอย่างงั้น
ไม่แล้วเราผู้ชายบอกเสร็จใส่หน้าหน่อยทำไงอีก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 ผู้ชายอุ้ยมันไหลอีกจังอ่ะมันไหลอีกจังอ่ะเขาต้องการแบบปื๊ดเดียวปื๊ดเดียวให้มันห้องเติมคอลลาเจนผิว แล้วผู้ชายไม่ถึงสุด เพราะว่าตันบางคน
ใช่
ไม่จริง
ไม่
ติดเนื้อ
ค่ะ
บางคนไม่บางคนมันผ่านว่าด้วยความที่พื้นเพของตัวเองมันเล็ก
แอกแอกแอก ใช่เล็ก
มันก็ได้แค่เท่านี้แต่ไปบอกพอไปเจอฝรั่งเขาปุ๊บมันก็ได้แค่เข้าแค่หัว
ใช่ ฝรั่งงงแต่ถ้าเป็นรูทเวลมันได้สุดเลยบางคนถึงนี่นะอก
ฝรั่งงง นี่
ไม่แต่เดี๋ยวนี้เขาผ่าใหม่แล้วเขามีแบบต่อลำทรงลำไส้
โอ้
โอ้
ดอก
ลำไส้ตัวขี้เลย
ลำไส้เหม็น แดกข้าวขาหมูออกแดกข้าวมันไก่ออก เหม็น
น้องคะมีตาประทูออกมา
ใช่ผู้ชายจะเลียเอ้าอยู่ตลาดไทยซะงั้นอยู่ตลาดไทยซะงั้น
ออกจากหี
เพชรเป็น
เย็บไปเย็บมาแมงลักออกมา
อ่ะไม่รู้
ไม่มีค่ะ
มีค่ะตูดก็มีค่ะ
มันเป็นตลาดไทยหีมันตลาดคลองเตย
ช่วยด้วยช่วยด้วยไปให้ผู้เชี่ยวชาญครับ
หน้าสวยแต่เหมือนตลาดคลองเตย
ไปเข้าผู้เชี่ยวชาญ
สวัสดีค่ะอ้ำนะคะจาก YouTube กระเทยรีวิวค่ะ วันนี้เรามาสยบศึกนะคะ ระหว่างกระเทยเผ่านมงูและลูกสาวแบบแปลงเพศ แต่ไม่ว่าจะแบบไหน วันนี้แม่จะไม่ให้คำตอบจ้ะถ้าข้อดีข้อเสียของการแปลงเพศสำหรับส่วนตัวแหละคิดว่ามันจะสร้างความมั่นใจในการแต่งตัวในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเวลาเราไปเที่ยวกับเพื่อนๆแบบแต่งตัวบิกินี่ได้เลยก็รู้สึกอุ๊ยสบายใจฉันเป็นผู้หญิง หรือไปออนเซ็นซาวน่าเราก็รู้สึกว่าถอดได้เลยฉันก็มั่นใจเดินลงสระลงอ่างได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าข้อดีของการมีงูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ต้องเจ็บตัว เราก็เป็นตัวเองแบบ happy ไปเลย ความรู้สึกตรงนี้ ข้อเสียของแปลงเพศอย่างที่บอกก็คือ จะมีการแปรปรวนทางด้านอารมณ์ ฮอร์โมน แล้วก็จะต้องระวังเกี่ยวกับการตีบตันของช่องคลอด ถ้าเราไม่ขยันแยงโมยบ่อยเนี่ย มันก็อาจจะตันได้ แล้วก็ที่สำคัญเลย การทำความสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะมันไม่เหมือนของผู้หญิงไง ของผู้หญิงเนี่ยจะมีประจำเดือนในการขับออกทุกเดือน แต่ว่าของสาวประเนี่ยเราก็ต้องคอยทำการสวนล้างตลอด ไม่งั้นก็จะมีการหมักหมม แล้วก็เกิดเชื้อโรคขึ้นได้ ข้อเสียของเผ่านมงูนะ มันจะเป็นในเรื่องของความมั่นใจแล้วก็การใช้ชีวิตมากกว่า ทีเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลแล้วว่า เอ๊ะ ฉัน happy และฉัน proud to present กับการมีงูแค่ไหน ถ้าคุณไม่อยากมี แต่คุณยังไม่มีโอกาสที่จะเอาออกเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นความทุกข์แล้ว ดังนั้นเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นกับใจของเราเอง แปลงเพศกับแบบมีงูผู้ชายชอบแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็ต้องยอมรับเนาะว่าแบบแปลงเพศเนี่ยมันดูปังกว่ามันดูเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย แต่ณยุคปัจจุบัน 2024 มีงูคือฉ่ำมาก โดยเฉพาะประเทศไทยนะ อาจจะมองว่าแบบผู้ชายเขาไม่ชอบหรือเปล่า No ค่ะ อยากจะเปิด DM ให้ดูแบบโอ้โห DM มาเธอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอยากลองอยากกินสนั่นมากจ้า ก็จะบอกว่ายุคนี้คือมันเปิดกว้างมากยิ่งขึ้น ความแตกต่างนะคะสำหรับสาวที่เผ่านมงู แล้วก็สาวประเภท 2 ที่ผ่าตัดแปลงเพศแล้วนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าณยุคปัจจุบันนี้คือทุกคนเท่ากัน ไม่มีอะไรที่แตกต่างหรือต้องแบ่งแยกเลย แล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องมาบอกว่าฉันมีกีนะ เธอมีงูเหรอ คือทุกคนคือสาวประเภท 2 เท่ากันคนเท่ากันนะคะ แล้วก็ใดๆฝากถึงสาวๆที่รู้สึกว่าวันนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองพูดตรงๆเลยนะ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เปลี่ยนที่ตัวเราเอง อย่าไปเปลี่ยนเพราะผู้ชายหรือว่าใครและถ้าสมมติว่าเราเป็นตัวเอง แล้วคนอื่นไม่ชอบบอกว่าเราไม่ดีพอปัญหาของเขาค่ะ ไม่ใช่ปัญหาของเราฉัน happy จบ แต่ถ้าอยาก test ง่ายๆ อยากรู้ใช่ไหมว่าเราจะแปลงหรือไม่แปลงดีกว่า ลองให้ผู้ชายกินงูดูก่อน และถ้าจะรู้สึกว่าเพลินๆอ่ะหล่อนก็เก็บเอาไว้ แต่ถ้าสมมติว่าไม่ชอบจังเลยตื่นมาแล้วไม่อยากเจอมัน หล่อนก็ผ่าตัดแปลงเพศ ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
พูดถูก
เนาะ ข้อมูลดี
ไม่แต่เอาจริงๆกระเทยผ่าก็ไม่ต้องมารุมสาปพวกเรานะจริงๆคือเราสนับสนุนหมด
ไม่ใช่เอาจริงๆคือใครจะอยากเป็นอะไรก็แล้วแต่
ได้หมดได้หมด
มันขึ้นอยู่กับความสุขของแต่ละบุคคลมากกว่า
อ่ะอย่างบางคนบอกว่ามาพูดข้อดีของการแปลงเพศให้เราฟังก็ได้นะ จะได้แบบมาแชร์กัน
แชร์ประสบการณ์
เพราะว่าอย่างเราเนี่ยอย่างตัวโมเองอ่ะไม่ได้เคยใช้ตอนเป็นเผ่านมงูไม่ได้รู้ประสบการณ์ว่ามันเลิศหรือไม่เลิศยังไงก็เลยเปรียบเทียบไม่ได้ว่าตอนที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้มันเลิศกว่าอันนั้นหรือเปล่า
แต่หนูอะเคยใช้หนูเลยรู้สึกติดใจเพราะตอนแรกอะอารมณ์แรกหนูคือเทคยาเพื่อถ่าย
ใช่
ฉีดเฉิดฮอร์โมนแบบผ่าจะผ่าละไปพลาดผู้ชายก็เลยอุ้ยคุณแม่อันนี้แหละทางสว่างคุณแม่อันนี้แหละทางสว่างเหมือนพบพระไตรปิฎกอะเหมือนไปกับแก๊งพระถังซัมจั๋งอะแล้วแบบอีดอกอันนี้ใช่ละก็เลยไม่ผ่าดีกว่าแต่ว่าพี่ๆก็แชร์ได้นะ
ไม่ก็แล้วแต่ว่าเป็นความสุขอย่างที่เขาบอกอะว่าใครก็อยู่ที่ตัวเองอ่ะคุณนี่เนี่ยทิ้งท้ายไปด้วยกลอนเกี่ยวกับพวกแปลงเพศ
เขาชอบมากให้แสดงกับกลอนจัดแล้วก็ร้องเพลง
ก็เรื่องเกี่ยวกับนมงู
จะมีนมมีงูก็แล้วแต่ จะมีปิ หนังไข่ก็ไม่สน เพราะพวกเรา
ล้วนเป็นกระเทยทุกคน
ล้วนเป็นกระเทยทุกคน เกิดเป็นคนก็แปลงเพศเต่าเอ่ยเต่าเอ่ย
คุณแม่ ไม่เสียแรงที่เป็นคุณแม่
วันนี้โต้ไปก่อนวันนี้ขอบคุณพัมกิ้นมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ดูคลิปเราใหม่ก่อนใครสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี
ค่ะ